กดไลค์ ให้กับ ผมด้วย คนดู551กดไลค์358อย่าลืมกดไลค์ให้กัน อย่าลืมกดไลค์ให้กัน นะครับ วันนี้นะครับพี่ครับย้ำนะครับ ฟังเพื่อความบันเทิงพี่จงกลนีสวัสดีครับพี่อ้อมปานบุรีสวัสดีครับ สวัสดีพี่อ้อมด้วยนะครับที่สั่งรองเท้าเข้ามาเมื่อวานส่งให้แล้วนะครับ ส่งของให้แล้ววันนี้นะครับนะของจะบินไปถึงด่วนเลยพรุ่งนี้ปรืน นะครับแม่ย่าสตอรี่สวัสดีครับพี่ AUA สวัสดีครับนะพี่ AN สวัสดีครับนะ โอเคนะครับขอหัวใจ3ดวงเราจะไปเล่านิทานเรื่องไฟช็อต กับตระกูลวอ FC ครับ ก่อนหน้านี้ พานวอในนิทานเรื่องนี้ เป็นข่าวโด่งดัง นะครับตกเป็นผู้ต้องสงสัย หลังจากนั้น ลุงวอในนิทานเรื่องนี้ ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัย จนต้องหนีไปบวช ใครจำได้ไหมครับ กด เลข3มาให้จำกันได้ ผมไม่ทักทายใครก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าสู่นิทานเลยแอดมินทุกคนดูคอมเมนต์นะครับ ดูคอมเมนต์กันด้วยแล้วก็ ช่วย save ผมด้วยนะครับ FC ครับ ผมจะเท้าฟาร์มกลับไป ให้ทุกคนได้ตาสว่างกัน ผมฟันธงไปแล้วใช่ไหมครับ ว่า ไอ้ช่างวอเนี่ยหรือไอ้พานวอในทายเรื่องเนี้ย มันรู้เห็นถึงน้องถูกไฟช็อต ด้วยฟาร์มที่มันเนี่ยนะ วันที่เกิดเหตุใส่เสื้อสีส้ม ใส่เสื้อสีส้มของ ร้านวัสดุแห่งหนึ่งณดาวอังคาร มันเห็นว่าน้องถูกไฟช็อต ก็ด้วยฟาร์มที่ตกใจ นะน้องสะดุ้งในฐานเรื่องนี้ก็เห็นเดี๋ยวผมมาเท้าฟาร์มไปก่อน ก่อนที่จะเข้าไปหาพี่ชาย น้องสะดุ้งนี่ก็เห็น ว่าน้องตัวเองถูกไฟช็อตตุย ก็เลยปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไงก็เลยเอาน้องเนี่ยขึ้นไปไว้บนเขา ด้วยความที่ตกใจ คิดว่าน้องตุยแล้วแต่น้องยังไม่ตุยครับน้องแค่สลบ มันก็เอาน้องขึ้นไปไว้บนเขา เสร็จจากนั้น ทำไมเขาต้องสงสัยลุงวอด้วย เพราะไทม์ไลน์ลุงวอในช่วงนั้นอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ เขาถึงสงสัยลุงวอด้วย นะครับ ลุงวอกับช่างวอเป็นอะไรกันครับ ลุงวอกับช่างวอเป็นพี่น้องกันในนิทานเรื่องนี้ พวกนี้ก็พยายามที่จะปกปิดและช่วย ปิดบัง ช่วยเหลือกัน พี่น้องคู่นี้ หลังจากนั้น ตอนแรกอะตัวตุ่นตั้งธงมาที่ครอบครัวนี้ ตัวตุ่นตั้งธงมาที่ครอบครัวนี้ ตั้งธงถูกแล้วครับ พวกคุณตั้งธงกันถูกแล้ว ครอบครัวเนี้ย พวกคุณตั้งธงถูกแล้ว แต่ทำไมถึงเปลี่ยนธง ไปหาคนส่งพระ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในวันนี้ นะครับ หลังจากนั้นก็นะครับ ก็อยู่กันไปนะครับ เกิดเหตุก็ตามหาคนร้ายนะครับนะ ร่างน้องก็เจอ เจอร่างน้อง เจอร่างน้อง เจอร่างตุ๊กตา ในฐานี้ก็เจอกัน ก็เจอร่างตุ๊กตา นะครับ แต่ก็ฟานหาคนร้ายกัน นะครับ ช่วงนั้นก็เป็นข่าวลืมล่ำลืมล่ำ สงสัยไอ้ช่างวอ สงสัยลุงวอ ในนิทานเรื่องนี้ นะครับ อยู่มาวันหนึ่ง นะครับ ธงก็เข้าไปหาคนส่งพระ ธงที่ตัวตุ่นก็เข้าไปหาคนส่งพระ จนตั้งข้อหาให้คนส่งพระ จนมาสู่การออกหมายจบกับคนส่งพระ ไอ้สองตัวนี้ พี่น้องคู่นี้ในนิทานเรื่องนี้ ก็คิดว่ากูรอดแล้ว ธงไม่มาหากูแล้ว นะ ไอ้พี่อะไม่ทำหรอก แต่ไอ้น้องเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่าง นะ หลังจากนั้น ไอ้วอ ส่งพี่ชายเข้าไปอยู่กับคนส่งพระ ในวันนั้น พี่เพียงฟ้าสวัสดีครับ ย่าภูมินสวัสดีครับ ส่งไอ้วอ ส่งลุงวอเข้าไปอยู่กับคนส่งพระ เป็นยูทูบเบอร์แฝงตัวอยู่ในนั้น ก็ด้วยความที่พวกเราไม่คิดอะไรกันหรอก พวกเราก็ไม่ได้คิดอะไรกัน นะครับ ก็ให้เข้ามาอยู่ ให้มาถ่ายคลิปให้มาถ่ายทำ ก็อยู่ไปอยู่มาก็คงจะส่งให้พี่ชายมาสืบ ส่งให้พี่ชายมาสืบ เพราะตอนนั้น ธงมันไปตั้งอยู่ที่คนส่งพระแล้ว พวกมันสองตัวคิดว่ารอดแล้ว แต่พวกมันสองตัวอยากรู้ว่า คนส่งพระคิดถึง สงสัยพวกมันหรือเปล่า หรืออะไรยังไง โดยการส่งสายลับเข้าไป ส่งสายลับเข้าไป นะครับ ก็คือ ลุงวอเข้าไป ด้วยความที่ไอ้ขาหมูเนี่ยมันก็สงสารในช่วงนั้น เราก็ไม่ได้คิดอะไรกันมากมาย ก็อยู่ไปอยู่มาก็ถ่ายทำกันอะไรกัน นะครับ ก็อยู่ด้วยกันมานะครับ อยู่มาวันหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่ง พญานาคได้มีการย้าย ไป ย้ายจากพื้นที่เมื่อมีคำสั่งมา ไอเราก็เอะใจแล้ว เราก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่า จับตาดูว่า ลุงวอจะไปด้วยไหม ลุงวอจะไปอยู่ด้วยไหมจะยังไงอะไรยังไง ไอเราก็จับตาดูเราก็นั่งสังเกตว่ามันยังไงเพราะว่าตอนนั้นนะ ที่เราตามข่าวกันก็คือตกเป็นผู้ต้องสงสัย ทั้งพี่น้องเลย พี่น้องตระกูลวอในฐานเรื่องนี้ เราก็เอะใจว่าอ่ะ ถ้าเขาไปเนี่ยแสดงว่าชัด ถ้าเขาไปอยู่ที่ จำปา หมู่บ้านจำปาแห่งหนึ่ง เราก็คิดแล้วว่าชัดแล้ว ต้องมาสืบอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับแล้วอยู่ไปอยู่มาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็ย้ายไปอยู่ด้วยไปอยู่ในหมู่บ้านจำปา อยู่เป็นสายลับแฝงอยู่ที่นั่นมานาน เป็นสายลับแฝงเพื่อส่งข่าวให้กับน้องชายและก็อีดำในนิทานเรื่องนี้ พวกเราแค่สงสัยแต่ยังไม่ฟันธงกันในช่วงนั้นเราแค่สงสัยแต่พวกเราก็ยังไม่ฟันธงก็ด้วยความที่สงสารลูก เราเอ็นดูลูกเราก็ไม่ได้อะไรเขาก็สงสารลูก ก็อยู่ไปอยู่มาก็ย้ายไปอยู่จำปา หมู่บ้านจำปาแห่งหนึ่งที่ประเทศลาว นะครับ หลังจากนั้นก็แฝงตัวอยู่ เวลาเขาทำงานกันก็